นี่คือคนขุดโลติน บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาลได้นี่ น้องเขย น้องเขย เพิ่นมาขอนำลุงเนาะ ไปอันพ่นเพลี้ย ว่าง่าย เพิ่นปลูกผักปลูกหมี่ได้ เพิ่นดู คนบ้านบึงสาพุ้นละ แต่เพิ่นบ่เอาเมียบ้านอ่าง เดี๋ยวนี้เพิ่นมาอยู่บ้านบึงสาได้ น้องผู้ข้า น้องสาวผู้ข้านางจันทร์เพิ่นตายแล้วได้ เสียชีวิตแล้ว เพิ่นเลยมาอยู่บ้านเพิ่น
เพิ่นเสีย
มื้อนี้ก็เลย
แล้ว
มื้อนี้เพิ่นก็เลยมาขอฮากไม้โลตินนี่ไปพ่นผักพ่นหมี่ได้ นี่ ไปมีอัน เกี่ยวกับปลูกผักปลูกหมี่นี่ มันเป็นเพลี้ยนี่ เครือโลตินได้การได้ ได้การ นี่ เครือโลติน ฮากมันได้ ฮากมันได้นี่ นี่ฮากโลตินได้ นี่ นี่ฮากโลติน มันสิขิวได้ นี่ นี่ นี่เครืออันย่อยๆ เพิ่นได้ นี่ นี่ เครือใหญ่ พูดได้เครือใหญ่ โอ้ วักใหญ่ได้ โอ้ มันย่อย โอ้ เครือกระเทิงไปเลย เครือโลตินล่ะนี่ เครือป๋าทองคำนี่ล่ะ อยู่บ้านผู้ข้าป๋าทองคำนั่นแหละ เอามาให้เบิ่งเรื่องสรรพคุณฮากไม้โลติน การใช้เพิ่นได้ วิธีใช้เพิ่นแบบนั้นแบบนี้ ว่าง่ายนี่ ใครบ่เคยรู้จักก็เอานี่เอาไปพ่นผักหมี่เป็นเพลี้ย ว่าง่ายนี่ ใช้เพิ่นนี่ละ ใช้การไปพ่นนี่ เพลี้ยขึ้นในหมากถั่วหมากเผ็ดเฮาเพิ่นนี่แล้ว นี่ไปพ่นใส่นี่ แต่มีจะให้มันแห้งแท้ละ เอานั่นเด้อ เอาน้ำส้มสายชูไปใส่น้ำ ว่าง่ายนี่ ว่าน้ำ 20 ลิตรนี่ก็เอาน้ำส้มสายชูผสมให้เพิ่นแน่ วางลิตรหนึ่ง นี่ มันสิได้การเลยล่ะพ่นเนี่ยนี่ คุณภาพได้ดี เพิ่มประสิทธิภาพของการพ่น การเพลี้ยการแมง ว่าง่ายๆ อันเครือโลตินนี่แหละ คือฮากไม้โลตินนี่ ถ้าไปถิ่มใส่น้ำกับปลาก็เมาได้นี่ นี่ ใส่ปลา ปลาก็ตายได้ลงน้ำไง มันธรรมดาได้เพิ่นน่ะ ฤทธิ์เดชเพิ่นน่ะนี่ ใส่ปลาก็เบื่อปลาก็ตาย ว่าง่าย ไปพ่นเพลี้ยก็ได้การ เพลี้ยก็ตายอันนี้ นี่ มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาชมเลยเอามาให้เบิ่งสรรพคุณเครือโลตินอันนี้ การปลูกการฝังก็ง่ายๆ ได้ นี่ นี่ละ อันตัดอันนี้ไปประมาณ 2 เมตร แล้วก็ฝังทางเหง้ามันละ ทางปลายคือทางปลายทางนี้ อันนี้คือทางเหง้าฝังแล้วก็หดน้ำดูๆ ทางนี้ ทางนี้แหละ หดทางนี้ถือว่าเป็นเหง้า แล้วก็ให้มันติด อันนี้มันสิใหญ่ไว ใช้เพิ่นเอาขี้งัวขี้ควายมาใส่ ว่าง่าย ขี้งัวขี้ควายมาใส่ เพิ่นสิงาม ฮากเพิ่นก็สิหลาย ว่าง่ายนี่ เครือโลติน บ้านข้าป๋าทองคำมีนะ เครือฮากไม้โลตินแบบนี้ ปลูกประดับบารมีผู้ข้า ข้าปลูกมานานหลายปีได้ ประตูยังน้อยเพิ่นเอามาปลูกนี่ ว่าง่าย ตั้งแต่ซ้ำลูกยังบ่ได้เกิดพุ้นละ ลูกสาวจนอายุ 32 แล้ว ผู้เมียผู้ข้าก็มาปัดกวาดได้เพิ่น อาจารย์ข้า เมียนี่ก็ได้ นั่นแหละคนขุดเนี่ย โลติน เพิ่นมาขอน้องเขย เพราะทำเองแค่ผู้ ทั้งขุดทั้งดมเลย แม่นบ่ แม่นบ่ เพิ่นว่าแล้วเพิ่นดม เพิ่นดม ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำเลยเอามาให้เบิ่งสรรพคุณโลตินแล้วมื้อนี้